เวลาที่เราต้อนรับลูกค้าเยี่ยมชมโครงการนะคะ อีกสิ่งหนึ่งเลยที่ครูไซจะมองเป็นประจำนะคะ โดยเฉพาะ ที่เพิ่งไป survey มาอันนี้เอามาเล่าให้ฟังนะคะ ครูไซไปดูราคาบ้านนะคะประมาณ 6 ล้านขึ้นไปนะทีเนี้ยในระหว่างที่ทางเซลล์แล้วก็แม่บ้านนะต้อนรับลูกค้าหรือว่าครูไซนั่นเองนะคะ เขาก็จะเอาน้ำมาเสิร์ฟค่ะ คราวนี้ค่ะครูไซสังเกตนะ ไม่มีถาดรองนะทีเนี้ยแม่บ้านค่ะอาจจะลืมล้างมือแบบสะอาดสะอาดหรืออาจจะล้างแล้วแต่ว่าไปจับสิ่งสกปรกมาอีกนะคะ มันติดเป็นคราบค่ะ ตรงนี้ไม่อยากให้ทุกท่านที่เป็นแฟนเพจครูไซพลาดนะคะ เราจะต้องให้ความสำคัญมีถาดเสิร์ฟนะคะ แล้วก็แม่บ้านจะต้องล้างมือให้เรียบร้อยนะแล้วต้องสังเกตด้วย เพราะว่าเวลาที่เราจับขวดน้ำเย็นใช่ไหมคะอุณหภูมิของร่างกายนะคะ ก็จะไปโดนกับตัวขวดใช่ไหมคะมันจะทำให้มีคราบ ความสกปรกติดอยู่ ถ้าเกิดว่ามือเราไม่สะอาดนะตรงนี้ก็อยากให้ละเอียดมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของหลอดนะหลอดดูดน้ำตรงนี้อย่าไปแกะให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ต้องเป็นหลอดที่มีซองนะคะ เพื่อที่จะทำให้ดูสะอาดนะมากขึ้น คือลูกค้าที่เขาเข้าไปเยี่ยมชมโครงการเขาก็จะได้รู้ว่า เซลล์ของเรานะคะแล้วก็ระบบงานของเราเนี่ยผ่านการ train มานะ สามารถที่จะดูแลลูกค้าได้อย่าง มืออาชีพนะก็ทำให้เกิดความน่าเชื่อถือใช่ไหมคะก็อยากให้ ละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ